ยองสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup นะจ๊ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กัน คือต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเวลาจะดูเทรนด์ดูแบบว่าอะไรที่มาแรงเราก็ต้องไปดูใน TikTok ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยได้ไปเห็นว่าเฮ้ยเขามีเครื่องสำอางที่ปังในแต่ละหมวดหมู่ เยอะมากเราก็เลยตามมาใหม่ยกเซตไหนๆเราตามมาแล้วคลิปนี้เราก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูแบบ real ๆนะคะว่าพอเราใช้จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไง work ไหมต้องบอกว่าคลิปนี้ no sponsor เหมือนเดิมนะคะทุกชิ้นก็คือจ่ายเงินเสียตังค์ซื้อมาเองแบรนด์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ไทยที่ราคาน่ารักมากมิเล่ บี บี ไอ เอ Proud Lip U Spray ลาการ์ด Concealer ลาการ์ด Lip ตัวใหม่แล้วก็ชัย Blush Balm Kage แล้วก็อะไรนะ Mascara แม่ลุง Dolly Eye ของเคที่อะไรประมาณนี้นะคะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาลองกันว่าถ้าใช้กับเราแล้วจะ work ไหม พร้อมแล้วนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยจ้า มาจ้ะทุกคนหน้าสดหน้าใจคือช่วงเนี้ยท้องแล้วก็สิวฮอร์โมนเนอะอลังการเอาเป็นว่าเราก็ใช้ข้อดีจากตรงนี้นะมาลองเครื่องสำอางกันว่ามันจะสามารถปกปิดได้ไหมมันจะช่วยคนที่เป็นสิวได้แค่ไหนนะจ๊ะเริ่มเลยตัวแรกจะลงเป็นของ Mille Snail Bright Primer เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกก็เป็น primer ที่ดังมากทุกคนช่วงที่เราตามมาเนี่ยคือเราเห็น feed ใน TikTok ใช่ไหมแล้วเราก็จะซื้อแล้วคือมันหมดเว้ยทุกคนต้อง pre-order แล้วก็รอแบบยี่สิบกว่าวันเลยตัวเนี้ยเราแอบลองไปสองครั้งแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ย work แล้วก็ราคาดีด้วยคือมีความแบบกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า makeup อะมันอยู่ทนมากขึ้นนะเขาก็จะมีความเป็นสีแบบว่าขาวชมพูมุกแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนแบบมีกลิ่นหอมเบาๆนะคือแอบมีน้ำหอมนิดนึงอันนี้ลงแบบบางๆหนึ่งชั้นเราเห็นเขาลงกันแบบแอบเยอะอะคือจุดๆๆๆส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะเปลืองไปไหมอะไรอย่างงี้อะแต่ก็ลงอีกชั้นหนึ่งก็ได้ <laughs> มันก็จะมีความแบบ เหมือนไบรท์ขึ้นเนาะเกาๆดีอะทุกคน ตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้ลงแล้วแบบเป็นปรับสีผิวแบบขาวมากขนาดนั้นนะ ก็รู้สึกว่าผิวสวยขึ้นเนาะตัวต่อไปค่ะทุกคนตัวนี้คือของ Kage นะเป็นแบรนด์ที่เราเห็นว่าน้องๆมัธยมใช้เยอะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ออกใหม่ของเขาเลยก็คือ Retouch Cushion Balm เป็น cushion แบบ balm เว้ย ซึ่งอันเนี้ยยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำ เราใช้เบอร์หนึ่งนะ Moonlight ตัวเนี้ยเราแอบเห็นว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวดีอยู่แล้วระดับหนึ่ง เพราะว่าการปกปิดมันค่อนข้างจะน้อยมากๆ เท่าที่เราดูนะ ซึ่งเราคิดว่ามันควรจะต้องใช้คู่กับ Concealer ทุกคน เราก็เลยหยิบของ Concealer Laglace มาใช้นะคะ เป็นแบบซองค่ะทุกคน เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์โยเกิร์ต มาดูตัวนี้ก่อนเลย คือเนื้อมันจะแบบอยู่ในรูปแบบของ balm อะทุกคนเนี่ย มีความชุ่มชื้นสูงมาก แต่มันมีความแบบว่า glow มากเลยอะทุกคน มีความฉ่ำมาก เดี๋ยวจะขอใช้ Puff นะคะ อันนี้เป็น Puff ของซูเปอร์มัมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อย tap เพื่อให้มันแบบแนบสนิทเข้าไปกับผิว ตบเสร็จแล้วมันเริ่มกลืนกับผิว แล้วก็สีแบบดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะทุกคน พอใช้ฟองน้ำคือผิวมันดูแบบเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วก็ไม่วอกเหมือนตอนแรกนะ ตัวต่อไปนะฮะ Concealer Laglace จ้า เราใช้เป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์นะ อันนี้แอบลองไปครั้งหนึ่งแล้ว รู้สึกว่ามันเหลวไปสำหรับเรา เพราะว่าสิวเราอะ มันใหญ่มากทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะใช้แปรงใช้คู่กับตัวนี้แทน เผื่อว่ามันจะปกปิดได้มากขึ้น เพราะว่าแปรงตัวนี้ อันนี้ของ Anastasia Miare นะคะ มันทำให้ Concealer แบบอยู่กับที่ได้มากขึ้นมากกว่าการใช้มือเฮ้ยกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันเหมือนชาเขียวเลยเลยเหรอคิดไปเอง อ่ะ มาลองใต้ตาค่ะทุกคน แอบรู้สึกว่าเนื้อเขาเหมาะกับการกลบใต้ตามากกว่า แทนเสร็จแล้วนะคะ ข้างที่ลง อันนี้เราลงประมาณแบบสามรอบนะ Concealer ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็กริปอยู่ หน้าก็คือมีความขาวกว่าคอนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ลงคอทุกคน เพราะว่าชุดเราอะที่เราจะใส่ไปงานมันเป็นแบบติดคอเราแบบกลัวคอเลอะจริงๆคน เพราะฉะนั้นปล่อยค่ะ มาต่อไปลงแก้มนะคะ ใช้ Blush Serum สี original ทุกคน ตัวนี้เป็นเอ่อเซรั่มทาแก้มที่แบบติดทนมากๆ สี original นะคะทุกคน เวลาเราใช้เราก็จะหยดที่มือแบบนี้ก่อนนะทุกคน อาจจะดูเหมือนใช้ยากนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้เกลี่ยยากแบบที่คิด ฟาดละค่ะ เฮ้ยสีมันมีความเป็นธรรมชาติมากทุกคน เดี๋ยวเราจะทาเข้มไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเราลงแป้งอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะไม่ชัดมากแล้ว ตัวต่อไปเป็นแป้งของ Kage อีกเหมือนกันนะคะนี้เราตำมาจากมันตี้คู่กันเลย Translucent นะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าตลับเขาแปลกมากเลย เพราะว่าปกติแป้ง Translucent มันจะเป็นเนี่ยเหมือนอันเนี้ยจีวองชี่จะเป็นตลับแบบลึกลงไป แต่ว่าพอมันเป็นตลับแบนแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะแปลก ฉันทาเยอะไปไหมเธอ เนื้อละเอียดมากอะก็เบลอร์รูขุมขนได้ เนื้อแป้งละเอียดมากๆนะ แอบกังวลเรื่อง packaging เขานิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันดูบอบบาง เออ แต่งตากันจ้า ตัวนี้เป็น primer ที่โดนป้ายยามาจาก TikTok เหมือนกัน บี บี ไอ เอ เป็นแบรนด์เกาหลี เป็น Eye Primer ที่ช่วยให้ Eye Shadow เราติดทนมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ Eye Shadow วันนี้เราใช้เป็นของที่ใช้ประจำเลยก็คือ Romand Liner นะจะใช้เป็นของสองตัวนี้เป็นแบรนด์จีนทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตามมาตาม TikTok แล้ว work มาก คือถูกมากหลักสิบบาททุกคน ชื่อแบรนด์โฟคาลัวอะไรสักอย่างเนี่ย ที่คนรีวิวสีน้ำตาลว่าสวยมากๆนะ เราก็เลยตามมาสองสีเลยก็คือน้ำตาลกับดำค่ะ เขียนง่ายสีสวยแล้วก็ติดทนโอเคด้วย เบอร์แรกเราใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามคือสีน้ำตาลเราจะกรีดอายไลเนอร์แบบนำทางก่อนนะทุกคนแล้วก็ลงสีดำถมไป แล้วเราจะใช้สีดำ สีดำจะเบอร์หนึ่ง นี่ก็จะได้แบบนี้เลยทุกคน love มาก Dolly Eye เราใช้เป็นของ Katie นี่นะแต่แบบนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งใช้ด้านที่เป็นแบบว่า glow glitter แบบนี้นะคะ แบรนด์นี้รู้สึกจะเป็นแบรนด์ของแบบคุณกระแตนะคะ สีมันจะออกทองทองแบบนี้ทุกคน ก็มีความพุ่งอยู่นะ ต่อไปเราจะใช้ด้านที่เป็นสีเข้มนะทุกคน น่าจะเอาไว้วาดใต้ถุงใต้ตาเนาะ แต่ว่าเราจะใช้กับแปรง เรารู้สึกว่าหัวมันใหญ่ไปนิดนึง ถุงใต้ตาเป็นการคัดเบ้า คัดถุงใต้ตาสีให้มันแบบดูเด่นขึ้นเนาะ การสร้าง dolly eye ของเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะติดขนตา เป็นขนตาร้านดังอีกเช่นเคยนะคะ อันเนี้ยเราตามตามแล้วเราใช้มาหลายรอบแล้ว เราชอบมากทุกคน ซึ่งเขาจะมีแบบกล่องฟ้าจะได้เยอะกว่า เออ เดี๋ยวเราแปะพิกัดให้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะติดให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือชอบมากขอไปอยากติดขนตาแล้วทั้งสองข้างนะคะทุกคนเห็นไหมว่าธรรมชาติมาก ลิปวันนี้เราจะใช้เป็นของสองแบรนด์ตอนนี้กำลังมาแรงเลย ตัวแรกของลากาดค่ะทุกคนเป็นรุ่น matte นะที่เพิ่งออก สีเนี้ยคือเราชอบมาก มันมีความนูดแบบที่เราตามหาเลยเอาไว้ทาเป็นเหมือน base ของหลายๆลิปเนาะเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะทุกคน เป็น matte ที่บางเบามาก เนื้อจะแบบบางๆแบบนี้เลยอะละมุนฟุ้งมากสวยอะเลิศเราจะใช้คู่กับลิปตัวนี้จ้าของ Proud Cosmetic เป็นลิปที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดทนมาก อันนี้คือยังไม่เคยลองเลยนะ วันนี้วันแรก เบอร์ศูนย์หก Cherry Moon เนื้อมันจะมีแบบความฉ่ำๆวาวๆทุกคน แต่เขาบอกว่าติดทน เราจะลงเป็นด้านในเนาะอุ้ยกลิ่นหอมมาก เหมือนขนมเลย สีออกแดงๆ เอ้ยไอ้น้ำๆเลยอะเป็นเหมือน feel tint นะทุกคน เฮ้ยทุกคน ทำไมเรารู้สึกว่ามันหวาน มันมีรสชาติหวานๆด้วย สีมันชัดมาก คือเราลงแบบน้อยมากทุกคนแบบเรากลัวมันแดงไงเราก็เลยค่อยๆลงอ่ะ นี่คือแตะนิดเดียวเองอ่ะ นี่สองสีนี้เข้ากันเลย น่ารัก สวย Mascara ค่ะทุกคน ตัวนี้ตัวดังมากของแม่รุ้ง และเราอ่ะ หล่นแล้วเราใช้มาหลายคลิปแล้วสีน้ำตาล ค่อนข้าง work แล้วก็ล้างออกไม่ยาก แล้วก็ยาวด้วย เออ ปัดแต่ว่ายังให้มันมีความเป็นเส้นอยู่นึกออกปะ ตัวนี้เรารู้สึกว่าใครที่ชอบ Mascara ที่แบบสีน้ำตาล แนวธรรมชาติแล้วก็ล้างออกไม่ยากเหมาะมาก ปัดแล้วเห็นไหมว่าขนด้านนี้ก็จะมีความแบบว่าชัด แล้วเราอ่ะชอบเอา Mascara ตัวเนี้ยมาปัดขนคิ้วด้วยทุกคน เพราะว่าสีน้ำตาลมันสวยอ่ะ เออ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคน Makeup Stay Lock Mist ของแบรนด์ U นะ เขาบอกว่าช่วยให้เมคอัพติดทนนะจ๊ะ จริงๆก็ลองใช้ไปแบบสองครั้งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แบบสังเกตผลลัพธ์เท่าไหร่ แต่เราเห็นข้อเสียมันอย่างหนึ่งทุกคนคือว่าหัวมันตัน ล่าสุดที่ฉีดอ่ะมันมันออกไม่หมดอ่ะทุกคน เราก็เลยลองล้างหัวดู ไม่รู้ว่าวันนี้จะดีขึ้นไหมนะ โอ้โห
โอ้โห
เหมือนเดิม <laughs> มันออกแค่แบบครึ่งหัว โอ้โห
โอ้โห
มันต้องฉีดยังไงอะคือหัวมันแบบหัวมันตันน่ะฉีดออกมาแบบว่าเปียกมาก โอ้โหเปียกมากเลย อืม แทนเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ชอบนะโดยรวมคือชอบนะแอบมีติดเล็กๆตรงที่งานผิวของเราวันนี้คือเราสิวเยอะไงทุกคนมันอาจจะแบบ การปกปิดที่บางเบาอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะส่วนงานตางานปากสีแก้มคือดีคลิปหน้าอยากให้เราทำรีวิวเมคอัพชิ้นไหนหรือว่ามีชิ้นไหนน่าลองมีลุคไหนน่าลองก็คอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะ วันนี้ทำผมเองฉ่ำๆเธอสีลิปคือแบบสีลิปคือดีมากเลยอะนี่ชอบมากแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย